สวัสดีค่ะทุกคน EP 2 ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ผัดกระเทียมเห็ดหอมก่อน จากนั้นตามด้วยซี่โครงไก่ ผัด แล้วก็ใส่คะน้าผัด นำผักทุกอย่างไปผัดก่อนนะทุกคน มันจะได้หอม อันนี้กระทะที่สองก็ใส่กวางตุ้ง กะหล่ำ ขึ้นฉ่าย ผัดผัดผัด ผัดเสร็จตักใส่หม้อ นี่คือน้ำเห็ดหอมที่เราแช่เห็ดหอม ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขา เกลือ แล้วก็รสดี แล้วก็ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดี